ต๊อดปิติซัดรู้จักนักการเมืองเยอะไม่ได้ท้าทายแต่ถ้ามาผมก็เอา ทางด้านต๊อดปิติ ภิรมย์ภักดีทายาทเครื่องดื่มสิงห์นะคะล่าสุดเนี่ยเจ้าตัวได้ออกมาโพสต์ call out กระตุ้นไปถึงรัฐบาลในเรื่องของวัคซีนที่กระจายไปไม่ทั่วทุกคนค่ะ ทำเอาโซเชียลลุกฮือนะคะเมื่อวันที่ 10 สิงหาคมที่ผ่านมาต๊อดปิติ ภิรมย์ภักดีทายาทเครื่องดื่มสิงห์ได้ออกมาโพสต์ Facebook แสดงความคิดเห็นถึงเรื่องวัคซีนจี้ไปถึงศูนย์บริหารสถานการณ์แพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ถึงกรณีการได้รับวัคซีนของคนไทยที่ถ้าหากได้รับแล้วจะลดอัตราการสูญเสียแต่ขัดกับสถานการณ์จริง ซึ่งต๊อดปิติได้ทวงถามนะคะว่าทำไมถึงฉีดไม่ได้ตามเป้าวัคซีนหายไปไหนซึ่งก็เรียกได้ว่าโพสต์ดังกล่าวเนี่ยได้รับการตอบกลับจากชาวเน็ตเป็นจำนวนมากเลยหลายคนเข้ามาขอบคุณนะคะที่ออกมา call out ช่วยเป็นกระบอกเสียงส่งไปถึงผู้ที่มีหน้าที่ดูแลประชาชนค่ะ ทั้งนี้นะคะต๊อดปิติเนี่ยยังออกมาแสดงจุดยืน ว่าการออกมาเป็นกระบอกเสียงร่วมกับประชาชนในครั้งนี้เป็นการตัดสินใจที่ดีแล้วไม่เกี่ยวกับบริษัทหรือคนในครอบครัวเพราะไม่มีส่วนได้ส่วนเสียอะไรอยู่แล้วอีกทั้งนะคะต๊อดปิติเนี่ยยังพิมพ์ข้อความเพิ่มเติมว่าตนรู้จักนักการเมืองเยอะและมีนักการเมืองรู้จักตนอยู่บ้างไม่ได้จะท้าทายแต่ถ้ามาก็พร้อมตั้งรับ โดยข้อความที่ต๊อดปิติโพสต์นะคะบอกว่าผมว่าจะไม่ลงแล้วนะแต่สงสารคนไทยสบคพูดโคตรชัดว่าวัคซีนทำให้จำนวนคนตายลดลงแล้วทำไมถึงเลื่อนทำไมถึงฉีดไม่ได้ตามเป้าวัคซีนหายไปไหนรักกันมากๆหน่อยสิเตือนไว้ก่อนด่ามาจะด่ากลับหมดความอดทนแล้วเหมือนกันไม่ต้องมาชื่นชมหรือมาซื้อของบริษัทผมผมแค่ทำหน้าที่คนไทยคนหนึ่งที่อยากเห็นสิ่งที่ดีขึ้นแล้วก็มีคอมเมนต์เพิ่มเติมจากต๊อดปิตินะคะบอกว่าผมมาจากครอบครัวใหญ่ครับทุกอย่างที่ผมเขียนหรือพูดไปผมรับผิดชอบตัวเองได้ครับไม่เกี่ยวกับบริษัทหรือคนอื่นในครอบครัว เพราะผมไม่ใช่ทาสและมีส่วนได้เสียถ้าผมจะมีปัญหากับผู้ใหญ่ก็ว่าไปตามเนื้อผ้าครับผมตัดสินใจดีแล้ว ด่านหน้าต้องจับฉลากเพื่อจะได้ฉีด บางโรงพยาบาลใช้วิธีผสมน้ำเพื่อให้ครบคนผมขอสละตัวเองเป็นกระบอกเสียงให้พวกเขาครับและเมื่อผมเอาจริงก็คือเอาจริงผมหวังว่าทุกอย่างมันจะดีขึ้นแต่ไม่เลยเลวลงทุกวันผมก็รู้จักนักการเมืองอยู่เยอะพวกเขาก็น่าจะรู้จักผมบ้างผมไม่ได้ท้าทายนะครับแต่ถ้ามาผมก็เอา แล้วเรื่องของการฉีดวัคซีนนะคะต๊อดปิติบอกว่าตนนั้นเนี่ยได้รับการฉีดวัคซีนซิโนแวคค่ะ เรียกได้ว่าสถานการณ์ทางการเมืองในตอนนี้นะคะขนาดทายาทบริษัทยักษ์ใหญ่ยังทนไม่ไหวถึงขั้นที่ต้องออกมา call out เพื่อประชาชนค่ะ
ติดต่อลงโฆษณาได้ที่ 0880900800 เพื่อติดตามข่าวสารที่นี่ก่อนใคร กด Subscribe กดเลย กดสิคะ กดเลยค่ะ